สวัสดีครับ ต่ออีกหนึ่งคลิป
ตาเดียว
นะครับ
ได้แล้วแม่โอ้มีกระจกตัวนี้โอ้ยบ่มีกระจกตัวนี้
คนอยู่ในเหวความรัก
พี่ดานอนไหนเมื่อคืนเนี่ย
นอนที่ไฟคำครับ
โอ้ไฟคำอันนี้วินัย
นอนอยู่ด้วยกันครับ
ดูด้วยกัน
โอ้อันนี้
นอนนอนเตียงเดียวกัน
นอนอยู่ไอ้ตรงสี่แยกอะไรตรงนั้นเป็น
อ่าช่องยังนี่
สมพรคนทำทัวร์ครับ
โอ้
JO2 ครับ
สมพรคนทำทัวร์นี่ไม่ถึงทำอะไร
ขับรถทัวร์ครับ
อ๋อนึกว่าสมพรขายถั่ว
ขับขับรถทัวร์ทำทัวร์ทำทัวร์ต่างชาติก็บอสบอสรถบอสบ่มีให้ขับแล้วเนาะก็เลย
ครับ
โอ้พี่ยูมีรถคันหนึ่งว่างอยู่ครับ
รถไฟฟ้าวะ
รถดี
รถ
เล็กไม่ได้เลย
ทำทัวร์คือทำเกี่ยวกับเรื่องก่อน
ทำทัวร์อ่าขับรถทัวร์พานักท่องเที่ยวเที่ยวครับ
โอ้มีรถบัสเป็นของตัวเองไหม
ไม่มีครับ
โอ้มีรถบัสเป็นของตัวเอง
เอาแม่ประธานในงานประจำใช่ไหม
อ่า
ก็ก็กำลังหาหาเงินซื้ออยู่ครับบอส
ไม่เผื่อได้ขับให้เสียนุ่น
น่าจะสิ้นปี
อ่า
เนี่ย
อ้าวนี่ครับ
ก็ก็ผมก็ถามเสียโนนแล้วเสียโนนมาได้แล้วครับเมื่อวานเนี่ย
อนาคต
เผื่อเขาออกเพิ่มอีกคันนะ
ได้ยินดีครับ
ไปจอดคู่กันเดี๋ยวอีกสองสามวันก็ท้องออกไปอีกคันหนึ่ง
เออยินดี
จากนี้
คือไงแล้วคนติดตามเท่าไหร่มีคนติดตามเพิ่มไหม
เพิ่ม
คลิปแล้ว
ติดตามกันเองครับ เพิ่มขึ้นเรื่อย
เห็นผลเห็นผลอยู่สองช่อง ปากกับช่องใหญ่เมื่อเช้า ช่องหมอสีเมื่อคืนห้าสิบตอนนี้ร้อยกว่าแล้วครับ
ไหนหมอสีหมอข้าวมันบ่
หมอลำ
หมอสีหมอลำอืม
ก็สองร้อยกว่าคนแล้วครับวัดเมื่อคืนนี้พันกว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยวิวแล้วครับ
โอ้แน่นอนเลย
คลิปคลิปคลิปเมื่อคืนเท่าไหร่
พันหนึ่งร้อยวิว
คลิปที่บอสทำให้
ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยวิว
คลิปที่ทำตกให้
ดีครับผมนอนดีบริจาคเลือดให้ยุงดีครับ
ยุงเยอะยุงเยอะ
ไม่มีปัญหาครับโรคผมไข้เลือดออกครับ
เออ นอนกับไอ้เงาะเอาไอ้เงาะอยู่ไหนไอ้เงาะกับท่านประธานอยู่ไหน
นอน
ตอนนี้มันมีสามประธานเนาะ ประธาน จี โอ วัน ประธาน จี โอ ทู แล้วประธานหมาและคุ
เจ โอ ทู นี่ใครเป็นประธาน
ๆ เสียเอ็ม
เอ็ม
โอ้โหเสียหน่อยเพื่อนเสียเอ็ม Official
ไม่เป็นเพื่อนเสียโจแล้วครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาเสียเอ็มดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน เพื่อนนั่นนี่น่าจะปังกว่าเป็นประธานนะ ผมก็จะได้เป็นรองประธานนะแค่ห้าร้อย
อันนี้อันนี้เลขาประธานเอ้ยเลขาเลขาเพื่อนประธาน
เอาแปดนาทีแล้วพอเดี๋ยวนี้คือสิลงไว้นี่เด้
ครับผม
โอ้กินก้อนหมูเลยเนาะอัพปากอัพปากอัพอัพก้อนไหนก้อนนะ
นุ่มระเบือครับบอส
โอ้นุ่มบอระเบือคือนอนใส่นุ่มบอระเบือ
ผมนอนอยู่ที่สวนละที่ดายยังไงนะครับ
อ่า
วันนี้กลับไปบ้านเนี่ยบ้านสามสิบสองกิโล
โอ้เอารถยังมา
เอารถกระบะมาผมมาจากกรุงเทพครับ
โอ้
เอาผมก็เห็นอาบน้ำอยู่นี่ทวนทวนทวน
ผมเองผมเองผม
ไม่มานี่ยอดวิวหลายเลย
เสียดาย
เออครับรถไม่มาเอาสอบรถมันบ่ทันได้เจิม
โอ้ขั้นไหนไหนขั้นที่ว่าโทษเหรอครับรถใหม่มาโอ้
เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวไปจอดคู่กันเดี๋ยวมันต้องออกมาอีกคัน
ประธานมาจากครูก็อยู่นี่บ่
เห็นแต่ดักอ้าว
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยประธานมา
กันเลยไปมี character เป็นของตัวเองพูดว่าอะไร พูดเลย
ว่าแล้ว
ว่าแล้วโอ้เสียงตุ๊กแมวกัดกัน
เร็วๆนี่
เอาไปนะไปนะไป
ครับท่านประธาน
ฝากไว้แค่นี้ครับ